ครับดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวเกมมินิโปรเก่านะครับ นี่ตั้งแต่สมัย6ปีก่อนนะครับนะ6ปีหรือ5ปีวะประมาณนี้แหละ จำโลโก้นี้ได้เปล่าเป็นโลโก้ช่องเก่าผมเองนะ ตอนที่ช่องยังไม่หายนี่ผม รีวิวเกมมินิโปรแบบประเภทนี้แหละ แต่ก่อนนะ โคตรโหดเลยบอกเลย ผมจะไม่ดัดแปลงเฮียอะไรทั้งสิ้นนะ แบบสภาพไหนสภาพนั้น ตั้งแต่นู่นเลยแม่ง เดี๋ยวผมมาเสียงขึ้นแป๊บนึง
Lock and load, Cadet. Mechadoodle has control of all robot. Get some.
เป็นโปรแบบเมจิกนะครับแบบเปลี่ยน skin อะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้มันนานเนี่ย โปรนี้ทำจากประเทศอะไรวะผมก็จำไม่ได้วะคนอินเดียทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก่อนที่ผมยังไม่มีไฟล์ไอ้ดัดแปลงเกมมินิ ขออภัยกับเสียงเกมเลยนะครับ เกมนี้สามารถเปลี่ยนด่านเล่นกับหุ่นกระป๋องได้ครับแล้วผมจะทำให้ดูนะว่าทำยังไง ผมก็จำไม่ได้ว่ะ แล้วก็กดมาด่าน2ออกเข้าใหม่แป๊บ ได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะลองดูนี่ได้เฉย นี่
Lock and load, Cadet. Mechadoodle has control of all robot
โอ้ตายตายตาย
Stick with me. Could get ugly.
เดี๋ยวผมขอทดลองเปลี่ยนด่านเลยแล้วกันแบบด่านไอ้นี่ด่านนี้แหละ ต้องไปหาผู้ช่วยของเรานะให้มันพูดหุ่นกระป๋องก็จะออกมา นั่นหุ่นกระป๋องก็จะไม่ออกมา
Control of all robot units.
อยู่ไหนวะ คนทำนี่สร้างคลิปจัดเลยดูดิ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นอกจากโหลดไปเล่นกับเพื่อนเท่านั้นแหละ เกมเก่านี่หายากนะครับนะ ปัจจุบันนี่ไม่มีอีกแล้วเกมแบบ มินิเก่าๆแบบนี้ คลิปนี้ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย